เรียกได้ว่าสถานะไม่ชัดเจน แต่อาการเขินชัดเจนมากทั้งคู่เลยนะคะสำหรับคู่จิ้นอินฟลูเอนเซอร์หนุ่มเน็กชาลีไตรรัตน์และสาวจีนคนสวยขุยอัน ที่เวลามีโมเมนต์ที่เขาได้เจอกันทีไร ภาพที่ปรากฏให้แฟนๆได้เห็น ก็มีแต่ภาพที่ทั้งคู่ต่างคนต่างยิ้มเขินให้กันตลอด ตั้งแต่ที่ชาลีไปหาขุยอันถึงพัทยา มีรูปคู่ด้วยกันรูปแรก ขุยอันไปคู่บอลจนตอนนี้ก็บรรยากาศในคอนเสิร์ตก้องห้วยไร่ และอันสุดท้ายนี้เห็นทีเขาทั้งคู่จะออกอาการชัดที่สุดแล้วนะคะ ที่ล่าสุดขุยอันก็ออกมาไลฟ์สดชี้แจงว่ายิ้มเพราะพี่ต้อมชม
พี่ทอมสิขุยอันหล่อขุยอันสวยมาก ขุยอัน ใช่ Listen สิขุยอันสวยมากขุยอันใช่ so ขุยอัน อี
ขุยอันสวยมาก ชาลีหล่อมาก
เชื่อก็ได้ค่ะว่าขุยอันยิ้มเขินเพราะพี่ต้อม แต่ทำไมต้องหันไปมองชาลีล่ะคะ แล้วจังหวะนั้นเน็กชาลีก็หันไปยิ้มให้ขุยอันด้วย สาวขุยอันจึงเขินเข้าไปใหญ่ แล้วจังหวะมองตากันก็เขินคู่ไปเลยสิคะ ถ้าขุยอันบอกว่าตอนนั้นยิ้มเพราะพี่ต้อมชมเธอ แล้วบนเวทียิ้มเขินเพราะอะไรคะ ในช่วงตอนที่เน็กชาลีร้องเพลงที่มีท่อนว่าน่ารัก จังหวะนั้นเน็กชาลีก็หันไปมองขุยอันพอดี อันนี้ก็ชัดมากนะคะว่าขุยอันยิ้มเขินเพราะใคร แฟนๆชาวด้อมก็อย่าโยงนะคะ แอดก็แค่พูดให้ฟังเฉยๆ ถึงแม้สาวคนเดียวที่ชาลีบุกเดี่ยวไปหา ถึงที่ก็มีแค่ขุยอันก็ตาม บางทีอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ค่ะ ขุยอันชาลีอาจจะเขินทิพย์หรืออาจจะเขินแบบพี่ชายน้องสาว แบบไหนก็ดีนะคะ เป็นมิตรภาพที่ดีให้กันก็พอแล้วค่ะ